ข้างๆความทรงจำคาเฟ่เนี่ยจะมีที่พักชื่อผาแต้มแอนแก่งพิศมัยริเวอร์ไซด์นะครับ ซึ่งมีร้านอาหารให้บริการนะครับ พวกเราก็จะมาทานมื้อค่ำกันที่นี่นะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูภายในร้านกันครับ
ตัวฉันเอง
ด้านหลังก็จะติดแม่น้ำโขงแก่งพิศมัยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นที่นั่ง indoor นะครับ ในห้องแอร์นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลานโล่งๆนะครับ ไว้ชมวิวนะครับ หรือว่ากินพวกหมูกระทะยามค่ำคืนนะครับ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นที่นั่ง outdoor นะครับ ไม่มีแอร์นะครับ มาสั่งอาหารกันก่อนนะครับ มาดูรายการเมนูกันครับ รายการเมนูมีไม่เยอะนะครับ เรทราคาอาหารก็เหมือนกับร้านอาหารทั่วๆไปนะครับ ที่นี่มีดนตรีสดเล่นให้ฟังด้วยนะครับ ระหว่างทานอาหาร แล้วก็ขอแนะนำว่าถ้าจะมาทานที่นี่เนี่ยต้องโทรจองล่วงหน้านะครับ แล้วก็สั่งอาหารล่วงหน้านะครับ ไม่งั้นจะเจออย่างผมนะครับ walk in เข้ามาไม่ได้สั่งอาหารล่วงหน้านะครับ รออาหารนานมากเลยนะครับ เพราะว่าแม่ครัวมัวแต่ทำอาหารที่เขาออเดอร์ไว้แล้วนะครับ ทั้งๆที่คนที่ออเดอร์ล่วงหน้าเนี่ยยังไม่มาเลยนะครับ คือผมมองว่าการบริหารจัดการของทางร้านเนี่ยแย่มากเลยนะครับ ถึงแม้ไม่ได้โทรมาสั่งล่วงหน้าเนี่ย แต่ก็ไม่ควรปล่อยให้ลูกค้ารอนานเกินไปนะครับ แล้วตอนมาเสิร์ฟเนี่ยก็ทำผิดมาด้วยนะครับ แล้วเมนูที่เสิร์ฟผิดเนี่ยก็ไม่มาเสิร์ฟอีกเลยนะครับ ตามแล้วตามอีกก็ยังไม่มาเสิร์ฟนะครับ มัวแต่เอาเวลาไปทำอาหารให้ลูกค้าที่ออเดอร์ล่วงหน้ามาแล้วนะครับ
แก่งพิศมัย
รู้สึกแย่มากเลยนะครับ ก็เลยทานอาหารเท่าที่เสิร์ฟมานะครับ แค่นั้นพอนะครับ
กุ้งราดซอสมะขาม ไข่เจียวพิศมัย
โทรบอกใคร